คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะจุ๋ยก็อยู่ที่ทำงานของคริสเตียลาคัวแล้วค่ะ เบื้องหน้าของโอกุตุอาจจะเลิศหรูอลังการ แต่การทำงานเบื้องหลังจะเป็นยังไงนั้นตามจุ๋ยไปเลยค่ะ แฟชั่นเสื้อผ้าชั้นสูงนะคะ หรือที่เรียกว่าโอกุตู เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของฝรั่งเศส และบรมครูท่านนี้ค่ะ ก็เป็นหนึ่งที่สุดยอดเหมือนกันคริสเตียนลาคัว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Nice to meet you.
ยินดีเช่นกันครับ
ต้องบอกก่อนนะคะ ก่อนอื่นต้องรู้สึกว่าดีใจแล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ที่อนุญาตให้เราวันนี้มาสัมภาษณ์อย่างใกล้ชิดนะคะเรียกได้ว่าคนไทยเนี่ยยกย่องว่างานของคุณเป็นที่ยอมรับแล้วก็มีชื่อเสียงอย่างมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ และก็ยินดีต้อนรับทุกคนครับ
รู้จักประเทศไทยไหมคะ
เอ่อตามตรงนะครับ ผมไม่ค่อยรู้อะไรมากเกี่ยวกับประเทศไทยนักหรอก ก็เพิ่งมีโอกาสได้ไปเยือนประเทศไทยเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้ว ก็รู้สึกดีมากเลยทีเดียวครับ ที่ได้รับการต้อนรับอย่างดี และก็รู้สึกชอบในความเป็นไทย ก็ได้อ่านจากหนังสือบ้าง สื่อต่างๆบ้าง ก็พอได้มาสัมผัสจริงๆ ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่มากเลยทีเดียว มันเหมือนการค้นพบสิ่งใหม่ในความรู้สึกของผมเลยทีเดียวนะครับ ทุกอย่างมันช่างดูอบอวลไปด้วยกลิ่นอายที่อบอุ่น สัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณของความเป็นไทยเลยล่ะครับ
อืมขอบคุณมากๆนะคะที่รู้สึกแบบนี้กับประเทศไทยนะคะ คุณรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้ถูกยกย่องให้เป็นบรมครูนะคะ ในด้านของโอกุตูค่ะ
อืมถ้าพูดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาตอนสมัยที่ยังออกแบบเสื้อผ้าแฟชั่น ถ้าไม่พูดถึงรายละเอียดต่างๆ อย่างเช่นเรื่องที่ผมเสียชื่อเสียง จริงๆแล้วก็คือชื่อแบรนด์ผมนั่นแหละ ณ ตอนนี้มันก็กลายเป็นของคนอื่นไปเรียบร้อยแล้ว แถมยังเป็นของบริษัทคนอื่นด้วยนะสิ และมันค่อนข้างที่จะยากนะครับ และแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่าสนใจ ณ จุดนี้ ผมก็ออกมาจากการทำเป็นธุรกิจ แล้วก็รู้สึกเหมือนเป็นคนหน้าใหม่สำหรับวงการแฟชั่น ผมก็เลยตัดสินใจหันมาหาแนวทางใหม่ที่น่าชวนหลงไหลในอีกมุมหนึ่งที่ผมเองก็มีความหลงไหลอยู่แล้ว ตัวอย่างก็เช่นโรงละคร ในทางด้านอุตสาหกรรมการออกแบบหรือพวกชุดบ้านๆให้เมืองอื่นๆในฝรั่งเศส
ในการออกแบบในแต่ละครั้งนี่หาแรงบันดาลใจมาจากที่ไหนบ้างคะ
อันที่จริงแล้วสไตล์การออกแบบของผมส่วนใหญ่มันมาจากการจินตนาการ ผมอยากที่จะสื่อเรื่องราวให้คนรับรู้เหมือนการแสดงในโรงละครเพลงนั่นแหละครับ แต่ในอีกด้านหนึ่งคือมันห่างไกลจากความศิวิไลซ์ซึ่งแนวโน้มมันเอ็นเอียงไปในด้านความสอดคล้องทางเชิงธุรกิจซะมากกว่า เหมือนคนทำงานเอ่อก็อยากให้มันเป็นที่ชื่นชอบอะนะครับ ผมต้องบอกคุณนะครับว่าผมรู้สึกภูมิใจมาก มันเป็นความฝันของหลายๆคนในวัยเด็ก ใครๆก็ใฝ่ฝันถึงสิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะฮะในฐานะนักออกแบบเสื้อผ้า ในวัยเด็กผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใฝ่ฝันอยากที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบให้เป็นไปตามแนวทางของผม ตอนนี้ผมอายุ หกสิบ แล้ว และผมก็รู้สึกว่ามีความสุขมาก และนึกย้อนไปถึงความฝันของผมเมื่อตอนยังเป็นเด็ก มันนำมาซึ่งความสุขสงบและก็สันติสุขอย่างบอกไม่ถูกเลยทีเดียวครับ
ความหลงไหลในศิลปะและละครทำให้คริสเตียนลาครัวสได้เริ่มจับงานออกแบบเสื้อผ้าในการแสดงละครโอเปร่ามาตั้งแต่ก่อนที่แบรนด์ของเขาจะปิดตัวลงค่ะ ดังนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมงานออกแบบเสื้อผ้าของคริสเตียนลาครัวสจึงมีเอกลักษณ์ความเป็นโอกูตูสูง และโดดเด่นมากกว่าแบรนด์อื่นๆนั้น ก็เพราะว่าเขาคือเจ้าพ่อโอกูตูตัวจริงเสียงจริงนั่นเองค่ะ
โอกุตูกับเสื้อผ้าที่สวมใส่ในชีวิตประจำวันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
โดยส่วนตัวผมนะครับผมว่ามันไม่แตกต่างกันมากหรอกระหว่างเสื้อผ้าแฟชั่นทั่วไปกับเสื้อผ้าที่ใช้ในการแสดงโอเปร่า เมื่อเช้านี้ผมถึงดีใจมากที่ได้เชิญให้พวกคุณเข้ามาถ่ายในโรงละครโอเปร่า อืมผมคิดนะว่ามันเป็นเพราะเรื่องของศักดิ์ศรีด้วยนะครับ เพราะว่าผมทำเสื้อผ้าและก็ออกแบบอะไรหลายๆอย่างออกมาคล้ายคลึงกับสไตล์โอเปร่า ลูกค้าของผมทุกคนมีความแตกต่างและก็พิเศษถ้าเปรียบเทียบกับพวกดารานางเอกพวกนักเต้น พวกเขาเหล่านั้นคือผู้หญิงในตำนาน ผมคิดว่าการนำมาซึ่งการออกแบบโอกูตูมันรู้สึกได้เลยว่าความงามเหล่านั้นมันระเหยออกมาจากตัวของพวกเธอ มันรู้สึกถึงความมีชีวิตชีวางามจับใจเลยล่ะครับ
การที่เรามาสัมภาษณ์คริสเตียนลาครัวสในครั้งนี้นะคะ เขากำลังทำงานออกแบบเสื้อผ้าสำหรับการแสดงละครโอเปร่าเรื่องใหม่อยู่ค่ะ นั่นก็คือเรื่องลาซอส ซึ่งชุดทั้งหมดนี้นะคะ จะมีกลิ่นอายของศิลปะเครื่องแต่งกายแบบอินเดียค่ะ ซึ่งวันนี้ทีมงาน The Look ก็โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้รับเกียรติให้เข้าชมการทำงานของลาครัวสและทีมงานของเขาอย่างใกล้ชิด ซึ่งตอนนี้ค่ะ เสื้อผ้าทุกชุดก็ใกล้ที่จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะอยากให้เล่าถึงกระบวนการในการทำงานในแต่ละครั้งของคุณว่าจะเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อใน step แรกก็คือผมต้องคุยกับทีมงานและผู้กำกับก่อนว่าสิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆนั้นคืออะไรบ้าง ผมวาดเยอะมากเลยทีเดียวเจ้าแบบเนี่ยนะครับ แล้วก็มาคำนึงถึงตัวหุ่นอีกที และพอผู้กำกับเลือกได้แล้ว ผมก็จะสรรหาพวกวัตถุดิบ แต่ตอนนี้มันไม่ง่ายเลยนะครับ ที่จะหาพวกวัสดุ ไม่ว่าจะเป็นลายผ้า สิ่งทอต่างๆ เพราะงานโชว์พวกนี้มันเหมือนกับอยู่ในความฝันนะครับ ในการทำชุดเนี่ยเราก็ได้คัดเลือกวัสดุลายผ้าที่มาจากอินเดีย แล้วทุกๆชุดก็จะมีความโดดเด่นแตกต่างกันไป อย่างชุดสูทที่ถ่ายเมื่อเช้าเนี่ยก็ทำมาจากผ้าสารีของชาวอินเดียนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ การที่จะสรรหาเครื่องประดับที่จะมาเข้ากัน หรือแม้แต่ขั้นตอนของการแต่งหน้านะครับ มันเรียกได้ว่ายากและก็ใช้เวลายาวด้วยล่ะครับ
งานออกแบบชุดในการแสดงโอเปร่าของคริสเตียนลาครัวสนั้นนะคะ มีจุดเด่นอยู่ที่การเย็บปักถักร้อยที่ประณีต เมื่อต้องแสงไฟแล้วยิ่งเพิ่มความงดงาม และใช้สีที่สอดคล้องกับอารมณ์ในการแสดงด้วย นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังสร้างความประทับใจ และยังสร้างอารมณ์ร่วมให้กับคนดูได้เข้าถึงตัวละครอย่างรวดเร็ว เรียกว่าเป็นการเพิ่มอรรถรสได้อย่างดีทีเดียวค่ะ ลาสคัวนะคะบอกว่าผู้ชมโอเปร่าไม่คาดหวังสิ่งที่เห็นได้จากชีวิตจริง แต่สิ่งที่ผู้ชมชื่นชอบก็คือ ความเป็นแฟนตาซี เหมือนฝันและเหนือจริง ซึ่งนี่ก็คืองานถนัดที่คริสเตียนลาครัวสตกหลุมรักมาตลอดชีวิตของเขาค่ะ
เอ่อแล้วเสน่ห์และความภาคภูมิใจสำหรับการทำโอกูตูในแบบของโอเปร่าเนี่ยมีความแตกต่างยังไงกับการทำธุรกิจคะ
อืมไม่แตกต่างกันเลยนะครับ เพราะว่าทั้งสองอย่างเป็นความใฝ่ฝันของผมตั้งแต่เด็ก และผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำอยู่ เป็นชีวิตจริงของผมเลยทีเดียว ผมทำผลงานแฟชั่นดีไซน์อย่างต่อเนื่องบนเวที เพราะสุดท้ายเมื่อผมออกแบบเสื้อผ้าให้กับนักแสดงโอเปร่าที่มีชื่อเสียง นักเต้นที่มีชื่อเสียง มันก็เหมือนกับว่าผมได้ออกแบบและก็เคยทำให้กับลูกค้าที่อเมริกาหรือแม้กระทั่งลูกค้าในอาหรับกับฝรั่งเศสด้วยครับ สิ่งที่ทำให้ผมชอบธุรกิจของผมนั่นก็คือ ผมรู้ว่าผมสามารถออกแบบเสื้อผ้าโรงแรม ไม่เว้นแม้กระทั่งรถไฟใต้ดิน เพราะนั่นไม่ได้หมายความว่าผมออกแบบได้แต่เฉพาะเสื้อผ้าเท่านั้น ผมยังสามารถออกแบบได้อีกหลายสิ่ง นั่นทำให้ผมมีความสุขที่สุดเลยแหละครับ ที่ได้ทำตามความฝันที่เคยฝันไว้ แต่ตอนนี้มันกำลังเข้ามาหาผม เมื่อผมยังเด็ก ผมก็ฝันว่าจะได้เป็นคนออกแบบทุกสิ่งบนถนน ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ร้านกาแฟ เทียน หนังสือ และวันนี้งานของผมก็คือการออกแบบสิ่งอื่นๆด้วยแหละครับ และในวันนี้ผมก็มีความสุขมากๆเลยทีเดียวเมื่อมีโอกาสได้ร่วมงานกับพิพิธภัณฑ์และโรงละครโอเปร่า เพราะเป็นความใฝ่ฝันเมื่อผมยังเด็กมากกว่าธุรกิจเสื้อผ้าซึ่งเข้ามาในตอนหลังครับ
จากการพูดคุยกันในวันนี้นะคะ เราจะพบว่าจุดร่วมอย่างหนึ่งของการออกแบบเสื้อผ้าของทีมงานชุดออกแบบเสื้อผ้าของทีมโขนพระราชินี และก็คริสเตียนลาครัวสนั้น นั่นก็คือความรักค่ะ ความรักและความภาคภูมิใจในสิ่งที่ทำ และสิ่งเหล่านี้นี่เองนะคะ กลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในการดำรงศิลปะวัฒนธรรมของทั้งสองชนชาติไว้ ให้คงอยู่จนถึงทุกวันนี้ ก่อนจากกันนะคะ ลาสคัวยังได้ระลึกถึงสมเด็จพระราชินีของไทยเราด้วยความปลาบปลื้มอีกด้วยค่ะ
ในฐานะที่คุณนะคะเป็นดีไซเนอร์ของแฟชั่นชั้นสูง แล้วก็เป็นคนที่อนุรักษ์แฟชั่นไว้ด้วย เคยได้ยินชื่อเสียงของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของประเทศไทยไหม ที่ท่านได้ทรงอนุรักษ์ แล้วก็รักษานะคะเสื้อผ้าในแบบของไทย อย่างเช่นโขนรู้สึกยังไงบ้าง
เอ่อตอนนั้นผมยังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับ ตอนที่พระราชินีทรงแต่งงาน คนฝรั่งเศสต่างพากันหลงรักพระราชินีของไทยมากเลยทีเดียวล่ะครับ ผู้หญิงไทยนั้นในสายตาของคนฝรั่งเศสแล้วสวยมากๆทีเดียวครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พระราชินีไทยเป็นที่รู้จักของคนฝรั่งเศสนั่นก็เพราะว่าความรู้เกี่ยวกับโอกุตูของท่านเนี่ยได้อยู่กับท่านมานานตลอดเวลาเพราะท่านมีความยึดมั่นเชื่อถือในผลงานของห้องเสื้อบาลแมงเป็นอย่างมากทีเดียวครับ ท่านทรงซื้อผ้าไทยและก็นำมาหาคุณบาลแมง ให้ออกแบบเสื้อผ้าสไตล์ที่ผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมไทยและฝรั่งเศส แม้กระทั่งณวันนี้ท่านก็ยังเป็นที่กล่าวขานและเป็นที่รู้จักเนื่องจากเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมดนั่นอีกด้วยนะครับ สำหรับชาวฝรั่งเศสแล้วเนี่ยได้ยึดถือผู้นำแฟชั่นที่เป็นชนชั้นสูงเพียงสามสกุลเท่านั้นแหละครับที่เป็นที่กล่าวขานในด้านแฟชั่นโอกูตู คือภรรยาของจอห์นเอฟเคนเนดีนั่นก็คือแจ็คกาลีนเคนเนดี เจ้าหญิงเกรซเคลลี่แห่งโมนาโก แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เอ่อทั้งสามท่านเนี่ยนะครับต่างเป็นที่กล่าวขานทางด้านความงามในช่วงเวลานั้นเลยทีเดียวครับ
ศิลปะวัฒนธรรมใดๆในโลกก็ตาม ถ้าขาดผู้สืบสานและผู้สนับสนุนแล้ว วันหนึ่งก็ย่อมจะโรยลา และหายไปในที่สุด ประเทศฝรั่งเศสโชคดีค่ะ ที่ยังมีประชาชนยังมีความรักในศิลปะ และมีศิลปินนักออกแบบชื่อดังระดับโลก ที่ยังคงทำงานศิลปะด้วยใจรัก เช่น คริสเตียนลาครัวส แต่ประเทศไทยของเราก็โชคดีไม่แพ้กันค่ะ เพราะเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชาติ อย่างเช่นโขนไทย ที่ถูกฟื้นฟูขึ้นมาประกาศความยิ่งใหญ่อีกครั้ง ให้โลกได้รู้ว่า ชาติไทยเรามีรากเหง้าทางวัฒนธรรมที่น่าภาคภูมิใจ ไม่แพ้ชาติไหนในโลกค่ะ
จุยเชื่อว่านะคะศิลปะการแสดงของทั้งสองชนชาติเนี่ยจะต้องตกสายตาของผู้ชมอย่างแน่นอน แต่ไม่เพียงแต่เป็นเสื้อผ้าเท่านั้นนะคะ ที่คนทั้งทั้งโลกจะจับจ้องดูแต่ยังมีนะคะความอลังการในด้านอื่นๆ
โขนโอเปร่าที่ขึ้นชื่อว่าต้องปีนบันไดดูในอดีตวันนี้เป็นสิ่งที่คนทั่วไปจับต้องได้อย่างไร และความอลังที่สืบสานมานานกว่าร้อยปีก่อน จะมีอะไรอีกบ้าง ติดตามได้ใน The Look จับตาทุกปรากฏการณ์สัปดาห์หน้าครับ ส่วนวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และตอนนี้นะครับนักแสดงโขนทุกคนนะครับกำลังซ้อมใหญ่กันอยู่เลยนะครับ เพื่อทบทวนบทของเขานะครับผมเข้ามาเลยเข้ามาเลย การที่ให้คนดูเชื่อว่านักแสดงคือตัวละครที่แท้จริงอยู่บนเวทีนะครับ สิ่งที่จะมาช่วยได้นั่นคือการแต่งหน้ากับการแต่งตัวนะครับ และวันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกเพราะว่าการแต่งหน้าในสไตล์ของโขนนะฮะจะมีเอกลักษณ์มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไป
ตู้เป็นเสนายักษ์